สวัสดีครับ ผม BT2 Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย และหนังเรื่องนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Endless Love เมื่อหนุ่มสาวต้องแอบกินตับ เพราะว่าพ่อของเธอกีดกันความเร่าร้อนของทั้งคู่ แล้วเรื่องราวจะลงเอยเช่นไร ก่อนจะไปรับชมสปอยผมก็ต้องขอรบกวนทุกท่านโปรดกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าท่านใดอยากสนับสนุนช่องเรา ก็ทำง่ายๆเพียงแค่กดรูปหัวใจใต้คลิป เท่านี้ก็สามารถสนับสนุนเราได้แล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ หนังเปิดมาที่นางเอก เธอมีชื่อว่าเจษวันนี้เป็นวันที่นางเอกเรียนจบ high school และดูเหมือนว่าเธอจะไม่มีเพื่อนแม้แต่คนเดียว เนื่องจากเมื่อ 4 ปีก่อนเธอได้เสียพี่ชายไป จากวันนั้นเธอก็ไม่สุงสิงกับใคร นางเอกมุ่งแต่เรียนนะครับ ซึ่งนางเอกก็เหลือพี่ชายอยู่หนึ่งคน เขามีชื่อว่าที และทีก็เป็นคนเดียวที่พยายามทำให้นางเอกมีความสุขนะครับแต่ทว่าก็มีเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งที่แอบชอบนางเอก เขามีชื่อว่าเดวิด ผมขอเรียกว่าพระเอกนะครับ แมทที่ได้เห็นพระเอกแอบมองนางเอกอยู่ เขาจึงพูดขึ้นมาว่า เรื่องที่พระเอกแอบชอบนางเอกมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า 4 ปีที่ผ่านมาทั้งสองคนไม่เคยคุยกันแม้แต่คำเดียว แต่พ่อของพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ พ่อได้ตะโกนเรียกชื่อนางเอกเพื่อให้มาหาลูกชายทำเอาพระเอกเนี่ยห้ามพ่อแทบไม่ทันนะครับ วันหนึ่งพระเอกกับแมทมารับจ็อบเป็นเด็กรับรถด้วยความบังเอิญลูกค้าก็ดันเป็นครอบครัวของนางเอก ครั้งแรกที่ได้สบตาพระเอก เธอเหมือนจะชอบ จึงย้อนกลับมาขอให้พระเอกเซ็นชื่อในสมุดรุ่นให้นะครับ ระหว่างทานอาหารพ่อกับแม่ก็อยากจะมอบของขวัญให้ เนื่องจากนางเอกเนี่ยไม่เคยนอกลู่ลอกทางแล้วตั้งใจเรียนมากๆนะครับ นางเอกคิดอยู่สักพักก่อนจะมองไปเห็นพระเอก เธอจึงขอให้พ่อจัดงานเลี้ยงที่บ้านเพื่อเป็นของขวัญเรียนจบ ซึ่งพ่อก็ได้ยอมทำตามคำขอ จากนั้นนางเอกก็ได้รีบลงมาชวนพระเอกเพื่อไปงานปาร์ตี้ที่บ้านของเธอนะครับขณะนั้นเองลูกค้าคนหนึ่งก็ได้โผล่มา เขามีท่าทีไม่ให้เกียรติพระเอกกับเพื่อน ด้วยความหมั่นไส้พระเอกก็ได้ชวนทุกคนขับรถลูกค้าออกไปเที่ยวเล่นนะครับ ซึ่งตัวนางเอกก็ไม่เคยมีความสุขอย่างนี้มาก่อน แต่พอได้กลับมาที่โรงแรม ลูกค้าก็ได้โวยวาย แถมเขายังเผลอพูดถึงนางเอกในทางที่ไม่ดี พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นจึงหวดไปที่หน้า ซึ่งการกระทำของพระเอกมันก็ทำให้นางเอกชอบพระเอกเลยนะครับถึงวันงานนางเอกก็ได้มาตามหาพ่อ และดูเหมือนว่าพ่อเนี่ยจะไม่อยากจัดงานปาร์ตี้สักเท่าไหร่นะครับ ไม่นานนางเอกเนี่ยก็เริ่มเซ็ง เนื่องจากพ่อเนี่ยชวนแต่เพื่อนของตัวเองมานะครับ แต่แล้วนางเอกก็ได้ยิ้มออก เมื่อพระเอกได้โผล่มาที่งาน พระเอกได้บอกเหตุผลเรื่องที่เพื่อนๆไม่ยอมมาร่วมงานปาร์ตี้ของนางเอก เนื่องจากเพื่อนร่วมรุ่นไปฉลองกันอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง แต่พระเอกก็มีวิธีแก้ให้เพื่อนๆทั้งหลายมาที่บ้านของนางเอก โดยการโทรไปแจ้งตำรวจ นางเอกที่เห็นว่าพระเอกทำเพื่อเธอ ก็ยิ่งสนใจในตัวพระเอกเข้าไปใหญ่ แล้วแผนมันก็สำเร็จ เพื่อนๆทุกคนแห่กันมาที่บ้านของนางเอก รวมถึงแฟนเก่าของพระเอกด้วยนะครับทุกคนก็ดูมีความสุขยกเว้นแต่พ่อของนางเอก เขามีท่าทีไม่ค่อยชอบเพื่อนของนางเอก และยิ่งเห็นพระเอกไปนัวเนียกับนางเอก พ่อเนี่ยก็ไม่พอใจเข้าไปใหญ่นะครับ ไม่นานพี่ชายก็ได้ชวนเล่นเกมเต้นรำกันเป็นคู่ แล้วพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ได้คู่กันด้วยนะครับ ทั้งสองได้ออกมาซ้อมเต้น จนกระทั่งพระเอกได้ถามถึงรถที่อยู่ต่อหน้า นางเอกจึงบอกว่านี่มันคือรถพี่ชายที่เสียไป พ่อพยายามซ่อมมันอยู่นานแต่ก็ซ่อมไม่ได้สักที จากนั้นเกมก็ได้เริ่มขึ้น ทุกคนแสดงออกมาอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งมาถึงคิวของพระเอก ทั้งสองเต้นกันอย่างเร่าร้อนทำเอาแฟนเก่าของพระเอกที่เห็นเนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจนะครับ ขณะที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มไฟก็ดันดับ พระเอกได้พานางเอกมาหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าหวังที่จะจูบเธอนะครับ แต่ก็ถูกขัดจังหวะอีกครั้ง เมื่อพ่อได้ประกาศตามหานางเอก ซึ่งทุกคนภายในงานก็ได้เห็นทั้งสองออกมาจากตู้เสื้อผ้า พ่อก็ไม่พอใจแต่ก็ไม่ได้ต่อว่านางเอก เขาเลือกมาทำความรู้จักกับพระเอก พร้อมกับเดินออกมาส่งอยู่หน้าบ้าน ซึ่งพ่อก็มีท่าทีไม่ชอบพระเอก แต่พระเอกก็เลือกจะพูดว่าเขาแค่อยากจะทำให้นางเอกมีความสุข แล้วนางเอกเนี่ยดันมาได้ยินพอดีด้วยนะครับเธอจึงได้หลอยพ่อออกจากบ้านเพื่อไปจูบกับพระเอก ในวันรุ่งขึ้นนางเอกมาหาพระเอกถึงที่อู่ ซึ่งอู่ซ่อมรถแห่งนี้ก็เป็นธุรกิจครอบครัวของพระเอก เขามีแผนจะเอาใจพ่อของนางเอก โดยการไปซ่อมรถให้นะครับ แล้วพระเอกเนี่ยก็ทำสำเร็จ ทุกคนก็ดีใจกันมากที่ได้เห็นรถพี่ชายกลับมาสตาร์ทติดอีกครั้ง แม่จึงได้ชวนพระเอกทานข้าวเพื่อแทนคำขอบคุณ พ่อที่รู้สึกไม่ชอบพระเอกอยู่แล้ว จึงไม่อยากจะต้อนรับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องยอม เพราะทุกคนขอร้องให้พระเอกทานข้าวที่นี่นะครับ ขณะที่ทานอาหาร พ่อได้พูดถึงนางเอกที่เดินตามรอยพ่อ เขาภูมิใจในตัวของนางเอกมากๆ คือนางเอกเตรียมตัวจะไปเรียนต่อแพทย์ ซึ่งพ่อก็เป็นหมอ และพ่อก็ได้มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เคยเป็นของปู่ให้กับนางเอกจากนั้นพ่อก็เริ่มสอบถามเรื่องอนาคตของพระเอก พระเอกตอบว่าเขาจะไม่เรียนต่อ เพราะว่าอยากจะทำงานที่อู่ของพ่อตัวเอง พ่อของนางเอกที่ได้ยินอย่างนั้นจึงพูดออกไปประมาณว่า พระเอกคงมีคะแนนสอบที่ไม่ดี จึงไม่มีสิทธิ์ได้เรียนมหาวิทยาลัย แต่แท้ที่จริงคะแนนของพระเอกอยู่ในระดับที่ดี คะแนนของเขาสามารถเลือกเข้ามหาวิทยาลัยได้ จากนั้นพระเอกก็ได้พูดเพิ่มเติมไปว่า ชีวิตของเขาไม่ต้องการอะไรมาก ขอเพียงแค่เตียงอุ่นๆและผู้หญิงดีๆรออยู่ที่บ้าน ซึ่งเขาก็หมายถึงนางเอกนั่นแหละครับพ่อของนางเอกจึงบอกว่าความรักน่ะมันดี แต่ทุกอย่างมันต้องมีค่าใช้จ่ายชีวิตมันไม่ได้สวยหรู ก่อนจะแยกย้ายกันไป นางเอกก็ได้ส่งข้อความมานัดพระเอก ว่าให้มาเจอกันหลังจากที่บ้านปิดไฟ พระเอกได้มาตามนัด เขาไม่ได้อยากจะโบ๊ะบะ แต่นางเอกก็ยังยืนยันว่าอยากจะทำนะครับพระเอกจึงทำตามคำขอ เช้าวันรุ่งขึ้น นางเอกก็ได้ขอกระดุมที่พระเอกทำตกเนี่ยเพื่อเป็นของขวัญ สายๆก็ได้แวะมาดูงานที่โรงพยาบาลกับพ่อ พ่อได้ชวนนางเอกดูการผ่าตัดแต่เธอเนี่ยก็ได้ปฏิเสธเนื่องจากมีนัดกับพระเอกนะครับ ตอนนี้ทั้งสองเหลือเวลาอยู่ด้วยกันอีกไม่นาน เพราะว่านางเอกจะต้องไปอยู่ที่เมืองอื่นเพื่อเรียนต่อนะครับ พวกเขาพยายามเก็บความทรงจำให้ได้มากที่สุด แต่เวลาเนี่ยมันก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วนางเอกในตอนนี้ก็ติดพระเอกแบบสุดๆ ถึงเวลาจะต้องจากกันไป นางเอกก็ได้ขอให้พระเอกเนี่ยรั้งเธอเอาไว้ พอพระเอกได้ทำตามคำขอ นางเอกก็รีบกลับไปที่ห้อง เพื่อเก็บเสื้อผ้าออกจากกระเป๋าเลยนะครับพอพ่อได้รู้ว่านางเอกจะไม่เตรียมตัวไปเรียนต่อ เขาค่อนข้างผิดหวังและได้ถามถึงเหตุผล นางเอกตอบว่าอยากอยู่กับพระเอกให้มันนานมากกว่านี้ และขอร้องให้พ่อเข้าใจความรู้สึกของเธอ แน่นอนล่ะครับว่าพ่อจะไม่เข้าใจ เขาจึงพาครอบครัวไปบ้านพักตากอากาศ ซึ่งการทำแบบนี้มันก็หมายความว่า พ่อต้องการจับพระเอกแยกกับนางเอกนะครับตัดมาที่บ้านของพระเอก พ่อก็เพิ่งรู้ว่าพระเอกจะไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัย พระเอกจึงบอกว่าแม่ของนางเอกเป็นคนแนะนำ ด้วยที่พระเอกมีคะแนนสอบที่สูง มันจึงง่ายที่แม่ของนางเอกจะฝากเข้าเรียน ซึ่งพ่อก็ไม่ได้ห้ามและดูภูมิใจในตัวพระเอกมากๆนะครับตัดกลับมาที่นางเอกที่กำลังนอนเซ็ง แต่ดูเหมือนว่าแผนของพ่อเนี่ยจะผิดพลาดเมื่อพระเอกได้โผล่มา พ่อมีท่าทีไม่ต้อนรับพระเอกเช่นเคย แต่ครั้งนี้นางเอกก็ไม่สน พร้อมกับพาพระเอกไปกระโดดน้ำเล่นนะครับ หลังจากนั้นไม่นานแม่ก็ได้เข้ามาพูดคุยกับพ่อ ซึ่งแม่ก็อยากจะขอให้พ่อเนี่ยอย่าทำร้ายความสุขของลูก ขณะทานข้าวพ่อก็มีท่าทีแปลกไป เขาได้ขอโทษพระเอกกับเรื่องที่เคยพูดไว้เมื่อก่อนหน้านี้ สถานการณ์เริ่มดีขึ้น เมื่อพ่อได้รู้ว่าพระเอกกำลังจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัย โดยแม่เนี่ยเป็นคนแนะนำนะครับขณะนั้นเองเพื่อนร่วมงานของพ่อเนี่ยก็ได้โผล่มา พ่อรีบเข้าไปทักทายหญิงสาวคนดังกล่าว และดูเหมือนแม่จะรู้อะไรบางอย่าง จึงขอตัวไปทำธุระนะครับ ตกดึกทุกคนก็เล่นดอกไม้ไฟอย่างสนุกสนาน ซึ่งพระเอกก็รับหน้าที่ไปนำพลุไฟมาเพิ่ม แต่ทว่าดันไปเห็นพ่อกำลังโบ๊ะบ้ากับเพื่อนร่วมงาน พระเอกจึงรีบหลบหน้าในทันที ถึงแม้ว่านางเอกจะเดินตามมา แต่พระเอกก็ไม่บอกเรื่องนี้ให้นางเอกได้รับรู้ เพราะว่ากลัวเธอจะเสียใจนะครับ ในเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกก็ได้ตื่นมาพบกับพ่อที่ดักรออยู่ พ่อได้ชวนพระเอกออกไปขับเรือเล่น ซึ่งพ่อก็พูดจาอ้อมค้อม พระเอกจึงจุดประเด็นเรื่องของเมื่อคืนนี้ พร้อมกับบอกไปว่าการที่พ่อมีชู้มันจะทำให้นางเอกต้องเสียใจ เมื่อความลับของพ่อได้ถูกล่วงรู้ เขาจึงขู่พระเอกไปประมาณว่า ถ้าไม่เลิกยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของเขา พระเอกจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต ซึ่งพ่อก็ได้ทำอย่างที่พูดจริงๆ โดยการโทรไปจ้างนักสืบให้ไปขุดคุยเรื่องเก่าๆของพระเอกตัดกลับมาที่พระเอกและนางเอก ทั้งสองได้เข้ามาร่วมงานปาร์ตี้อย่างสนุกสนาน ซึ่งแมทก็ได้เข้ามาชวนแอบไปเที่ยวสวนสัตว์ในตอนกลางคืน พระเอกไม่อยากไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย แต่นางเอกเนี่ยก็ตื้ออยากจะไปนะครับ ส่วนพ่อก็ได้พบกับจดหมายที่แม่เขียนแนะนำตัวของพระเอก ซึ่งแม่ก็ได้ขอร้องให้พ่อเนี่ยส่งจดหมายให้ พ่อก็ได้รับปากว่าจะส่งให้ในวันพรุ่งนี้ ทางด้านพระเอกที่แอบไปเที่ยวในสวนสัตว์ทั้งสองได้แอบจูบกัน แต่ทว่าแฟนเก่าเนี่ยดันมาเห็นพอดีนะครับ ด้วยความไม่พอใจจึงโทรไปแจ้งตำรวจว่ามีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเนี่ยบุกเข้ามาเล่นในสวนสัตว์ในขณะที่ทุกคนกำลังเล่นอย่างสนุกสนาน พี่ชายก็ได้บอกว่าเขาชอบที่พระเอกคบกับนางเอก และขอบคุณที่ทำให้น้องสาวของเขายิ้มออกมาได้อีกครั้ง แต่แล้วตำรวจก็ได้โผล่มา พระเอกก็เสียสละเป็นตัวล่อเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยหนีรอดนะครับ นางเอกได้รีบมาขอให้พ่อไปประกันตัวให้กับพระเอก เพราะว่าถ้าพระเอกถูกจับขังเขาจะหมดอนาคตในการเรียนต่อ พ่อก็ได้ตอบปฏิเสธ พร้อมกับนำเอกสารที่พระเอกเคยทำผิดไว้ให้กับนางเอกได้ดูนะครับพ่อได้หวังว่านางเอกจะเลิกยุ่งกับพระเอก นางเอกจึงบอกว่าเธอไม่สนใจอดีตของพระเอก พ่อได้ให้โอกาสแต่ก็มีข้อแลกเปลี่ยนนะครับ โดยการที่นางเอกจะต้องไปเรียนต่อ และที่สำคัญจะต้องเลิกยุ่งกับพระเอก ไม่นานพระเอกก็ได้ถูกปล่อยตัว เขาได้ถามถึงนางเอกในทันที พ่อจึงบอกว่าเรื่องความรักน่ะมันจบลงแล้ว พระเอกจะต้องปล่อยให้นางเอกไปพบเจอกับความสำเร็จ แต่พระเอกเนี่ยก็ไม่สนคำพูดของพ่อนะครับ เขาจะไปคุยกับนางเอกให้รู้เรื่อง พ่อจึงได้เล่นบทร้ายโดยพูดความจริงไปว่า เขารู้ว่าครั้งหนึ่งแม่ของพระเอกเคยเล่นชู้ ซึ่งพระเอกก็เล่นงานชู้จนเข้าโรงพยาบาล จากเหตุการณ์นี้พระเอกจะต้องเข้าโรงเรียนดัดนิสัย และแม่เนี่ยก็ได้หนีจากพระเอกไป จากนั้นพ่อของนางเอกก็กดดันพระเอกมากขึ้น โดยการพูดว่าสักวันหนึ่งนางเอกจะเบื่อพระเอก เพราะว่าเธอได้พบเจอคนที่ทำงานเหมือนกันทั้งฉลาดแล้วก็มีอนาคต และพอวันหนึ่งนางเอกจะทิ้งพระเอกไป เหมือนที่พ่อพระเอกโดนแม่พระเอกทิ้งนะครับ พอพระเอกได้ยินอย่างนั้นก็สติแตกชกไปที่หน้าหนึ่งที ซึ่งมันก็เข้าแผนที่พ่อวางเอาไว้นะครับ พ่อได้รีบกลับมาที่บ้านพร้อมกับโชว์แผลที่โดนพระเอกชก นางเอกก็ไม่เชื่อจึงย้อนกลับไปถามความจริงกับพระเอก ซึ่งเธอก็ได้พบว่าพระเอกกำลังนั่งอยู่กับแฟนเก่า พระเอกจึงรีบตามออกมาเพื่ออธิบาย แล้วนางเอกก็ได้รับรู้ว่าพระเอกชกพ่อของเธอจริง ๆ แต่ก็อยากรู้เหตุผลว่าพ่อได้พูดอะไรออกไป พระเอกถึงได้ชก พระเอกบอกว่าอายที่แม่ของเขาเคยเล่นชู้ พร้อมกับพูดความในใจไปอีกว่า เขาจะไม่ยอมเสียเวลาทั้งชีวิต เพื่อพิสูจน์ว่าดีพอสำหรับนางเอก พอพูดจบพระเอกเนี่ยก็ได้หันหลังจากไปนะครับ สักพักก็ได้เกิดเปลี่ยนใจ และได้พบว่านางเอกได้เกิดอุบัติเหตุ เธอไม่ได้รับบาดเจ็บมากนะครับ ซึ่งพ่อก็ได้เข้ามาให้กำลังใจพระเอก ช่วงเวลาเดียวกันพ่อของนางเอกเนี่ยก็ได้โผล่มา พร้อมกับขอคุยเป็นการส่วนตัว พ่อได้ยื่นหมายศาลให้กับพ่อของพระเอก ซึ่งมันก็หมายความว่าถ้าพระเอกเข้าใกล้นางเอกในรัศมี 15 เมตร พระเอกก็จะถูกจับขัง พ่อของพระเอกจึงบอกว่าขอให้เมตตาความรักของเด็กๆ แต่พ่อของนางเอกเนี่ยก็ไม่สน พร้อมกับขู่ไปว่าจะฟ้องให้ล้มละลายจนหมดตัว แล้วการสนทนาพระเอกก็ได้รับรู้ทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นนางเอกก็มาหาพระเอกถึงที่บ้าน แต่พ่อเนี่ยก็ไม่ให้พบ เพราะว่าเขาต้องปกป้องลูกชายของตัวเอง นางเอกได้ฝากบอกรักพระเอก แต่พ่อเนี่ยก็บอกให้นางเอกกลับไปตั้งใจเรียนซะ หลังจากนั้นแผนของพ่อนางเอกก็สำเร็จ เขาได้ลูกสาวคนดีกลับมาคืนนะครับ ช่วงเวลาที่เรียนนางเอกก็ยังคิดถึงพระเอกอยู่ดี ถึงแม้ว่าจะได้คบกับนักเรียนแพทย์คนใหม่ ทางด้านพระเอกที่ได้อยู่กับแฟนเก่า ถึงแม้ว่าเธอจะเปิดทางให้มากแค่ไหน พระเอกเนี่ยก็ไม่ยอมโบ๊ะบ้านะครับ จนกระทั่งพ่อรู้สึกทนไม่ได้ที่เห็นพระเอกเป็นแบบนี้ จึงได้เข้ามาพูดคุย พระเอกบอกว่าเขาต้องการนางเอก แต่ทำไมพ่อถึงไม่เข้าใจ พ่อจึงได้เล่าถึงเหตุผลที่แม่เล่นชู้ ซึ่งมันก็เพราะว่าพ่อเอาแต่ทำงาน และไม่เคยสู้เพื่อแม่สักครั้ง มันก็ไม่แปลกที่แม่จะมีชู้ แต่ครั้งนี้พ่ออยากจะให้พระเอกสู้เพื่อนางเอก ถึงแม้ว่าจะโดนฟ้องจนเสียอู่รถ พ่อก็ยอม และถ้าพระเอกทำสำเร็จเขาจะภูมิใจ พอพ่อได้ให้ไฟเขียว พระเอกก็แอบไปคุยกับแม่นางเอกในทันที แม่ได้บอกว่านางเอกในตอนนี้ได้พบรักครั้งใหม่ พระเอกที่รู้ก็มีท่าทีเศร้าแต่ก็ไม่ได้ถอย เขาอยากรู้วันที่นางเอกจะกลับมา ถึงวันจริงที่นางเอกจะกลับ แม่ก็ได้ต่อว่าพ่อ ในเรื่องที่พ่อไม่ยอมส่งจดหมายเรียนให้กับพระเอก เพราะว่าการทำแบบนี้มันคือการตัดอนาคตของเขานะครับ พ่อจึงรู้ได้ในทันทีว่าแม่เนี่ยแอบไปคุยกับพระเอก และพระเอกจะต้องมาหานางเอกในวันนี้ พ่อจึงพยายามจะไปขัดขวาง ถึงแม้ว่าแม่จะขอร้องให้หยุด แต่พ่อเนี่ยก็ไม่สนใจนะครับ แล้วพระเอกก็ได้พบกับนางเอก เขาจูบเธอในทันที ซึ่งนางเอกก็ได้ถอยห่างเพราะว่ากลัวพระเอกจะโดนจับ พระเอกได้ถามว่านางเอกรักคนใหม่เหมือนกับที่รักเขาหรือเปล่า ซึ่งนางเอกก็ได้รักพระเอกเหมือนเดิม ทั้งสองจึงนัดกันจะหนีในคืนนี้นะครับ พอได้กลับมาถึงบ้าน พ่อก็ได้โวยวายลูกชายที่เข้ามาวุ่นวายสิ่งของของพี่ชายที่ตายไป ซึ่งลูกชายเนี่ยก็ไม่พอใจมากจึงหนีออกจากบ้าน แถมแม่เนี่ยก็ยังหนีตามไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่นางเอกกับพ่อ นางเอกได้เข้ามาบอกว่า ต่อจากนี้ไปเธอจะเลือกเส้นทางชีวิตด้วยตัวเอง ซึ่งเธอก็เลือกพระเอก ขณะนั้นเองพ่อก็ได้ทำเทียนล้มใส่พรม และนางเอกก็ได้โทรให้พระเอกมารับที่หน้าบ้าน พอพ่อได้รู้ว่าพระเอกจะมาพานางเอกไป จึงหวังจะมาหวดพระเอก แต่ก็เกิดเปลี่ยนใจเพราะว่าพระเอกเนี่ยไม่คิดสู้นะครับพอพ่อได้ย้อนเข้ามาในบ้าน ก็ได้พบว่าไฟกำลังไหม้สิ่งของของลูกชาย พ่อพยายามเก็บเท่าที่จะเก็บได้ พระเอกที่หวังดีจึงเข้ามาช่วย ด้วยความไม่รู้จึงไปเปิดหน้าต่าง ซึ่งมันก็เกิดระเบิดและพระเอกก็สลบไป จากนั้นพ่อก็ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อช่วยพระเอก พอรอดออกมาได้ พ่อก็ได้ขอโทษ โดยให้เหตุผลว่าสิ่งที่เขาเคยทำไปทั้งหมด เขาแค่หวังดีกับลูกสาวของตัวเอง พระเอกที่ได้รับฟังก็ให้อภัยนะครับหลังจากนั้นพ่อก็ได้ไปส่งนางเอกเพื่อไปเรียนต่อ นางเอกก็ยังรักพ่อเหมือนเดิม นางเอกรู้ว่าที่พ่อทำไปทั้งหมดก็เพราะว่าหวังดี ครั้งนี้เธอได้เดินทางไปพร้อมกับพระเอก ทั้งสองได้เรียนต่างสถาบัน แต่ก็ได้พบกันในวันงานแต่งของพี่ชาย จากนั้นทั้งสองก็ได้สมหวังกับความรัก แล้วหนังก็ได้ตัดจบ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมสปอยมาโดยตลอด และพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ